งานส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปีนี้ยิ่งใหญ่นะครับจัดได้ จากความสามัคคีของทุกภาคส่วน งานส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา งานส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขบวนแห่ของดีอำเภอสูงเนิน นำโดยท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอสูงเนินโรงเรียนดุริยางค์อำเภอสูงเนินนะครับนำขบวน ของดีอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา นำขบวนโดยท่านนายอำเภอสูงเนิน ท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินผอ.จิตจาที่หนองสัง ขบวนแห่ยิ่งใหญ่นะครับของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมางานส้มโอของดีอำเภอสูงเนินเปิดอย่างยิ่งใหญ่และสวยงามนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ ขบวนแรกระดมวิทยานุสรณ์นะครับสวยงามมากลูก นำโดยท่านผอ.จิตจาที่หนองสัง เป็นขบวนน่ารักของเด็กโรงเรียน ระดมวิทยานุสรณ์ สวยงามมากนะครับระดมวิทยานุสรณ์ ขบวนแรกพระพุทธไสยาสน์ศิรา คำขวัญประจำอำเภอสูงเนินนะครับ ถิ่นเดิมโคราชพระพุทธไสยาสน์ศิรา ปีนี้อำเภอสูงเนินนะครับจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากนะครับมีขบวนแห่จาก สถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิบเอ็ดตำบลสองเทศบาลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับขบวน พระพุทธไสยาสน์ศิรา เป็นพระพุทธรูปอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ชาวอำเภอสูงเนินให้ความนับถืออย่างมากนะครับ จากโรงเรียนสูงเนินนะครับ โรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์สวยงามมากนะครับขบวน พบ ธรรมจักรล้ำค่านะครับธรรมจักรล้ำค่า อายุพันสามร้อยปีเป็นสิ่ง ที่ชาวอำเภอสูงเนินให้ความเคารพนับถือประดิษฐานอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับงานส้มโอหวานของดีเมืองสูงเนินปีนี้ยิ่งใหญ่นะครับขบวนสวยงามนะครับจากโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์สูงเนินบ้านฉันครับ นะครับสวยงามมากนะครับอนุบาลอัชรา ปราสาทหินโบราณโรงเรียนอนุบาลอัชรานะครับ มาในดีม สวยงามมากนะครับโรงเรียนอนุบาลอัชรานะครับสูงเนินบ้านฉันครับ โรงเรียนอนุบาลอัชรานะครับ ส้มโอหวานรสดี กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ สวยๆหล่อๆนะครับกำนันสูงเนินผู้ใหญ่บ้านสูงเนิน
นะครับร่วมกับพี่น้องหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับขอบคุณน้ำดื่มเย็นจากสหกรณ์การเกษตรสูงเนินนะครับ เทศบาลสูงเนินนะครับขอตัวด้วยนะครับนั่งตั้งอยู่หน้าสหกรณ์นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับออกปัจจัยหลายจุดนะครับน้ำดื่ม
ประเพณีกินข้าวค่ำจากไหนครับขบวนจากไหน โรงเรียนบ้านแก่นเท้านะครับ
ครับ ก็
สวยงามครับสวยงามครับบ้านแก่นเท้าครับ เหมือนโรงเรียนในเมืองเลยนะครับตอนนี้
ผู้จากขบวนนะครับก็ขออนุญาตใช้พื้นที่นิดนึงครับท่านที่สัญจรไปมา
สวยงามมาก แดนธรรมะวะผู้แก้วจากไหนเอ่ย
นะครับให้รถหกหนึ่งสองสองออกนะครับจะไปทางซ้ายทางขวาเจ้าที่อสดูรถ
จากไหนครับ ประชารัฐสามัคคีปิดท้ายนะครับ
ขอส่งรถเข้าในนะครับ
แดนธรรมะวะผู้แก้ว ขบวนแห่งานส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วง โยธวาทิตโรงเรียนสูงเนินนำขบวนแห่ ของดีอำเภอสูงเนิน ซึ่งปีนี้อำเภอสูงเนินได้จัดแสดงของดีอำเภอสูงเนินตามคำขวัญของอำเภอสูงเนินนะครับให้ พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ โดยรอบตลาดสูงเนินนำโดยท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนินผู้นำส่วนท้องถิ่น ทั้งสิบเอ็ดตำบล สองเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านสถานศึกษา ในเขตอำเภอสูงเนินนะครับท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับเดินนำขบวนมาแต่โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ผู้นายนะครับก็เดินมาด้วยนะครับ โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นำโดยผอ.จิตจาที่หนองสังนะครับ ปีนี้จัดท่านรองด้วยนะครับท่านรองขนาบอันนี้บริการใช่ไหมครับ <laughs> สวยมากครับระดมสวยมากครับระดมวิทยานุสรณ์นะครับ ถิ่นเดิมโคราชนะครับมาแล้วครับบทแรกนะครับคำขวัญของอำเภอสูงเนินถิ่นเดิมโคราชมีที่ไปที่มานะครับ จังหวัดนครราชสีมากำเนิดจาก อำเภอสูงเนินนะครับคำว่าเสมาและโคราปุระรวมเป็นนครราชสีมา ระดมวิทยานุสรณ์สวยงามอลังการงานสร้างนะครับคุณครูก็เด่นเป็นสง่าเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เธอไม่ยอมใครเลยนะครับตอนนี้ ระดมนะครับสวยมากลูกสวยมาก สูงเนินบ้านฉันครับบรรยากาศดีๆนะครับที่อำเภอสูงเนินนะครับกิจกรรมยิ่งใหญ่นะครับ สมเป็นคำขวัญของอำเภอสูงเนินนะครับส้มโอหวานรสดีนะครับ ขบวนที่สองตามมาติดๆพระพุทธไสยาสศิรานะครับสวยงามมาก มีแต่จะสวยนะครับงามๆนะครับสูงเนินนะครับสาวสูงเนินสวยงามนะครับ ผู้บ่าวก็มีแต่หล่อๆนะครับผู้บ่าวมีแต่หล่อๆนะครับ จากโรงเรียนสูงเนินนะครับ สกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา สูงเนินบ้านฉันครับ พระพุทธไสยาสศิราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอสูงเนินอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ ประชาชนชาวสูงเนินให้ความศรัทธาเคารพนับถือนะครับอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ไม่ล้ำไม่ล้ำด้วย โรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์ ธรรมจักรรำค่า อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีประดิษฐานที่วัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเป็นโบราณสถานนะครับที่สวยงามมากนะครับ โบราณวัตถุเนาะที่ ประดิษฐานที่วัดธรรมจักรเสมารามชาวสูงเนินให้ความเคารพนับถือนะครับโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์นะครับขบวนสวยงามมากครับ อันนี้เดินรอบตลาดกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มียาลมยาดมยาหม่องนะครับไม่ให้นักเรียนนะครับให้คุณครูครับตอนนี้ <laughs> มาแล้วครับธรรมจักรสวยงามมากนะครับของโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์ครับ อนุบาลจุรีพันธ์หันหน้ามาหน่อยครับสูงเนินบ้านฉันครับสวยงามมากนะครับ วันนี้นะครับมาต้อนรับท่านวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาเป็นประธานในงานเปิดงานวันนี้นะครับ ตอนนี้ ท่านที่ชื่นชอบนะครับ ควายสวยงามควายเงินล้านนะครับบิ๊กอุบลเดินทางมาถึงแล้วนะครับควายราคาเงินล้านสายฟ้าก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ควายราคาหลายๆล้านของภาคอีสานนะครับที่บริเวณ งานส้มโอหวานของดีนะครับอำเภอสูงเนินนะครับ ปราสาทหินโบราณ มาแล้วครับปราสาทหินโบราณ อนุบาลอัชรานะครับ ในความรับผิดชอบของอนุบาลอัชรานะครับปราสาทหินโบราณ วันนี้มีประกวดธิดาส้มโอด้วยนะครับ เจ้าภาพก็อนุบาล อัชรานี่แหละครับเวลา สิบแปดนาฬิกาอย่าลืมมาเชียร์ลูกๆหลานๆนะครับทั้งสิบเอ็ดตำบลนะครับมาประกวดธิดาส้มโอนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ได้ บายสี สู่แข่งกัน ให้ลมเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพา ภากาแก้วหอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
ตอนนี้คุณครูเดินรู้สึกว่าจะเป็นตะปีนะนะ สวยงามมากนะครับขบวนของอนุบาลอัชรานะครับวันนี้เขาเป็นเจ้าภาพประกวดธิดาส้มโอด้วยนะครับอย่าลืมมาเชียร์นะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบล อำเภอสูงเนินนะครับทั้งอำเภอเลยนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันนะครับ ขบวนส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินครับ อ๋อวันนี้ลำด้วยใช่ไหมลำด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะดูดูลูกๆรำนะครับ ไม่เหนื่อยครับ ลำแต่ละดมถึงหน้าอำเภอเลยครับ สารวัตรกำนันครับสารวัตรกำนันครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านครับอำเภอสูงเนินครับมีแต่สวยๆงามๆหล่อๆนะครับ อำเภออื่นต้องอิจฉาเรานะครับเพราะเราหน้าตาดีกว่าเขานะครับ แล้วก็เถินทนด้วยนะครับเดินนี่นะมันสวยคนนี้เฉพาะสวยนะครับ
มาเที่ยวงานส้มโอนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบ นี้ค่ะ
ครับผมไม่ได้นะเธอเห็นกล้องไม่ได้นะครับเพราะว่าเธอเป็นนางงามเก่าครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่วัน ส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินครับ ผู้ใหญ่มานพนะครับก็เดินพูดตลอดทางนะครับ โรงเรียนบ้านแก่นท้าว
ครับขบวนของดี คำขวัญของอำเภอสูงเนินกำลังจะเข้าสู่ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินครับ ถิ่นเดิมคือรอบพระพุทธไสยาสน์ศิลา ธรรมจักรล้ำค่าปราสาทหินโบราณ ส้มโอหวานเล็บดีประเพณีกินข้าวค่ำแดนธรรมะวะภูแก้วครับ
โรงเรียนบ้านแก่นท้าว ความร่วมมือนะครับจากสถานศึกษาองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอำเภอสูงเนินนะครับงานส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะครับ ไม่มีเหนื่อยครับไม่มีเหนื่อยครับคุณครูบอกเดินสบายอีกรอบได้ครับอีกรอบได้ ใช่ไหมคุณครู ใส่ส้นสูงด้วยไม่ได้ธรรมดานะครับโอ้โห แดนธรรมะวัดผู้แก้ว อันนี้จะเน้นธรรมะนะครับอันนี้นะครับ ประชารัฐนะครับอยู่ใกล้วัดใหญ่ครับเราก็ต้องเป็นแดนธรรมะวัดผู้แก้วครับ ใช่ประชารัฐไหมครับเนี่ย ประชารัฐนะครับผอ.ธติธรจ่าพิมายนะครับปีนี้เป็นปีสุดท้ายของเธอแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วย อนุบาลประชารัฐสามัคคี ครับขอบคุณนะครับสำหรับ พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกภาคส่วนนะครับจัดกิจกรรมดีๆนะครับงานเทศกาลส้มโอหวานของดีอำเภอสูงเนินนะครับ ไปขโมยเนนจากวัดใหญ่มาหนึ่งสองรูปนะครับ